ต่อมานะครับ เราจะไปที่ตัวสคริปต์ของเราชื่อ global ครับ global เราจะเพิ่มตัวแปรหนึ่งขึ้นมา Score นะครับ score เท่ากับ0นะฮะ score เท่ากับ0แล้วนั้นก็จะมีฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่เราอาจจะเขียนขึ้นมาเพิ่มก็คือฟังก์ชันในการแบบ get score แล้วกันนะ get score ก็เอาค่านี้แหละนะฟังก์ชัน get score อาจจะเท่ากับ score เท่ากับ score บวก1นะครับ ประมาณนี้หรือบวกบวกก็ได้ตามนั้นเลย get score เป็นฟังก์ชันในการที่จะบวกเพิ่ม score อยู่ในตัว global ครับ global เกิดจากตัว project project setting แล้วก็ auto load ครับ มันเป็น global variable คือใช้ได้ทั่วกันทุกคลาสนะฮะดังนั้น ทีนี้ก็คือเราจะต้องมานั่งแต่งฉากของ scene นะครับ ในเลเวล 1 ของเราเนี่ยแต่งฉากของ scene นะฮะเราอาจจะไปหาฟอนต์สักฟอนต์หนึ่งมาใช้งานกันครับผมตรงนี้ ผมจะ DaFont แล้วกัน DaFont นะครับ เข้าไปที่เว็บ DaFont นะครับ พอเข้ามาแล้วเราก็จะหาฟอนต์ที่เป็นพิกเซลแล้วนะฟอนต์พิกเซลอยู่นี่นะฮะ นี่ฟอนต์สวยๆเยอะแยะ เกมเป็น pixel art ไงอันนี้ก็น่าจะได้เฮ้เอาแบบไม่มีลิขสิทธิ์ดีกว่า more option นะครับ แล้วก็เลือก 100% ฟรี แล้วก็ filter submit นี่แหละนะฟอนต์ที่เราใช้ได้จะมีฟอนต์พวกนี้นะครับ ใช้ในการเก็บคะแนนเนี่ยฟอนต์นี้เลยหนึ่งตัวดาวน์โหลดนะหนึ่งอัน ชื่อเกมบ้างละทีนี้ไปหาชื่อเกม เพื่อจะได้ใช้นะฮะ เนี่ยฟอนต์นี้แหละเนี่ยฟอนต์นี้หนึ่งตัว100%ฟรีหนึ่งตัว กันเหนียวอีกตัวหนึ่ง กันเหนียวอีกสักฟอนต์หนึ่งฟอนต์นี้ด้วยกันเหนียวนะครับ เรียบร้อย3ฟอนต์นะฮะผมจะเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ ฟอนต์มี 3 ตัวนี้นะครับ exact all นะครับ exact all แล้วก็ exact all เรียบร้อยนะครับ ฟอนต์ที่ใช้ก็จะมีตัวนี้ 1 ตัวเนี่ย เอาละเราจะกลับไปที่ตัว Godot Engine นะครับ Godot Engine แล้วก็ผมจะไปที่ Resource แล้วกัน Resource New Folder Fonts ผมจะสร้างโฟลเดอร์ฟอนต์ขึ้นมาครับ แล้วผมจะลาก ฟอนต์ตัวนี้มาใช้ครับ To Type Font ไปที่ฟอนต์นะครับ1ตัวนะฮะ ตัวต่อไปคือ 8 บิตเลิกใช้ละลบทิ้งนะครับ iPixel ไปที่ฟอนต์นะครับโอเค ลบทิ้งนะครับ ไม่ใช่ละ edit undo line นะครับ มี 2 ตัว ไม่ใช่ละ ลบทิ้งนะครับ จบเรียบร้อย ฟอนต์มีทั้งหมด 3 แบบนะฮะ ผมจะทำการคลิกขวาที่ level 1 นะครับ แล้วก็ add child node เลือก label นี่ label ตรงนี้นะครับ label เดี๋ยวมันคลิกครับ เปลี่ยนชื่อเป็น score แล้วกัน score label นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ score label อยู่ที่นี่นะครับ เลือกแล้วขยายเอาดีกว่านะครับ ขยายประมาณนี้แล้วก็เอาไปชิดมุมของ เอาไปเป็นลูกของจริงๆมันควรจะเป็นลูกของตัว player หรือลูกของ camera ผมว่านะ มันอาจจะต้องเป็นลูกของ camera เดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีนะครับ ลูกของ camera นะฮะ หรืออาจจะต้องใช้ canvas ในการเซตนะครับ score label นะครับ score label จริงๆลบทิ้งก็ได้ ผมว่าผมไปอยู่ที่ player ดีกว่า ผมว่านะ ไปที่ player camera add child node label ผมเปลี่ยนชื่อเป็น label score นะครับ label score ตรงนี้นะฮะ มันก็อยู่ที่กล้องนะครับ rectangle ของกล้อง ผมก็จะปรับให้มันอยู่ score อยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะครับ แล้วผมจะเลื่อนยืดออก ยืดออก ประมาณนี้ครับผม inspector หน่อยนะฮะ text นะครับผมจะพิมพ์ mock ไว้ก่อน score เท่ากับ 0 นะครับ label setting ครับ ตรงนี้เราต้องทำการเพิ่ม new label setting แล้วกด 1 ที ย้ำมัน 1 ทีเนี่ย กดย้ำมัน 1 ทีนะครับ พอกดย้ำ1ทีไปที่ฟอนต์ครับ เราจะไปเลือกฟอนต์ที่เราจะใช้โหลดเลย ชื่อ resource font ฟอนต์ที่ใช้คือฟอนต์นี้แล้วกัน มันดูยังไงแปลกๆ โหลดใหม่เอาฟอนต์นี้ดีกว่าฟอนต์นี้สกอร์0นะครับ ตัวใหญ่หมดเนาะ นี่0แบบนี้นะครับ เล็กลงหน่อยแล้วกันก็15ถึง16อ่ะถูกแล้วดีแล้วนะฮะ horizontal center ครับ get center ดังนั้นผมจะยืดให้สุดจอนี้เลย ยืดให้สุดจอเช่นเดียวกันนะครับ center score นะเอา line shadow จะเอาเงาได้ไหมเงาก็ได้นะเนี่ย ปรับเงาได้เนี่ย ปรับเงาได้นะครับ offset สักประมาณเงาสักประมาณ 5 offset สักประมาณ-2นะครับ ขึ้นไปข้างบนนิดหน่อยเองไม่เป็นไรประมาณนี้นะครับ1เหมือนเดิมดีกว่าอย่าเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม score นะฮะ label score นะครับ ผมจะ create ตัวโค้ดนะครับของ label score นะครับ ผมจะ attach script นะฮะชื่อ label score ผมจะขอเปลี่ยนชื่อเป็น text score นะครับ ไปไว้ที่โฟลเดอร์ script text score create นะครับ text score แล้ว create ขออนุญาตเคลียร์ เคลียร์ แล้วก็ เคลียร์นะครับ ตรงนี้ จะมีสคริปต์อยู่ที่ player นะ อยู่ในเป็นลูกของ main camera ขออนุญาตในการทดสอบดูก่อนว่ามัน front score ไปด้วยติดอยู่ที่ camera เลย จะได้ง่ายนะครับ camera จะได้ง่ายเลยนะครับ กลับไปที่ enemy ครับ enemy เมื่อไหร่ที่ enemy ถูก bullet นะครับเนี่ยถูก bullet นะ speed เป็น0นู่นนั่นแหละ global dot score เออไม่ดิ global dot function เลยครับ ฟังก์ชันที่เราใช้คือ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า get score เลยเนี่ย นะไปที่ enemy get score หาไม่เจอเนี่ยอยู่ข้างล่าง เนี่ย get score ฟังก์ชันอยู่ที่นี่นะครับ get score ไปดูดิ underscore get score enemy ดังนั้นถ้า ตัว enemy ถูกกระสุนยิงเมื่อไหร่ แสดงท่าตายปุ๊บคะแนนจะถูก get score คือเป็นเรียกคะแนนนะครับ global จะมี get score ดังนั้น score ก็จะถูกบวกเพิ่มไปนะฮะเมื่อบวกเพิ่มไปแล้วเราจะไปที่ player ครับ ไอ้ตรง scene ของ player เนี่ยตัวนี้ scene player ไอ้เจ้า label score ตัวนี้จะถูกทำงานละนะครับถูกทำงานโดยการที่มันจะไปเรียก get score มานั่นเองครับผม ผมก็จะมาที่ label score มาที่โค้ดของมัน มันเป็น label นะครับ ทำที่ process ไปเลยครับ ตรง ready ไม่ต้องนะฮะ self dot text นะครับ ตัวมันเอง dot text เท่ากับ str วงเล็บนะฮะ score ไม่ต้องตัวใหญ่หมด global dot score ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ขอ test ดูก่อน ลืมไปหมดแล้วยิง1คะแนนนะครับ1คะแนนมาละสกอร์ได้เป็น1แล้วนะฮะ หาอีกตัวหนึ่งยิงไปเรื่อยๆ2นะครับ สกอร์เป็น2แล้ว3นะครับ สกอร์เป็น3 4อ้าวไม่โดน4โดน5โดน สกอร์ก็เลื่อนเป็น5 6แล้วครับตอนนี้ นะฮะตอนนี้เราก็ทำสกอร์ได้แล้วนะครับ7นะฮะยิงไปเรื่อยๆ8นะครับ อ้าว bug อีกแล้ว ผมไป bug ตอนที่มันอยู่บนหัวเรานี่แหละ ผมต้องเขียนให้มันตายก่อนนะครับ ตอนนี้11สกอร์11นะครับ ตอนนี้ ก็น่าจะเข้าใจละหลักการในการเพิ่มสกอร์ของมันนะครับ ตอนนี้ ดังนั้นผมจะเริ่มต้นที่ scene ใหม่ new scene ขึ้นมานะครับ แล้วผมจะ 2D scene ครับผม ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น title ก็คือ scene ชื่อ title game นะฮะ save ที่โฟลเดอร์ scene ชื่อ title นะครับ ไปที่ 2D mode นี่คือฉาก title game ของเรานะครับ คลิกขวา add child node นะฮะ camera 2D Camera 2D ผมจะซูมที่ 2 ไว้ก่อนนะครับ 2 เราจะทำฉาก title เกมของเรานะครับนี่title ปุ๊บผม add ต่อนะฮะ label นะฮะ label มานะครับ label มาตรงนี้ปุ๊บผมก็ เต็มเต็มไปเลยนะครับ นี่คือเกมที่เราจะทำเป็นฉากเข้าเกมนะฮะ label ไปเลยนะครับ นะนี่คือฉากของเกมเรา label ชื่อเกมของเราก็ที่ผมตั้งไว้คือ Life Force เนาะ Life Force นะครับ New Setting กดบวกปั๊บฟอนต์ โหลด ฟอนต์มาเลยนะครับ ฟอนต์นี้แล้วฟอนต์นี้ Life Force นะครับ ใหญ่ ๆ ไปเลย ใส่สัก 45 เนี่ยมาเริ่มมีไปเลยนะครับ Center นะครับ ชื่อเกม Life Force Center เอ๊ฟอนต์มันดูแปลกๆขอโหลดอีกตัวหนึ่ง ฟอนต์นี้นี่ Life Force นั่นก็ 60 ใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ Label Life Force นะครับ แล้วก็ Duplicate Duplicate ก็อาจจะสร้าง new ใหม่ new ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ใหม่ โหลดฟอนต์ที่ ฟอนต์นี้แล้วกันนะฟอนต์นี้ duplicate ขึ้นมาใหม่นะครับ Life Force นะครับพิมพ์ว่าอะไรดี Press enter to play a game นะครับนี่คือฉากเข้าเกมของเรานะ press enter to play a game เกมนี้ก็จะ เข้าไปในเกมได้ละนะครับ label มี 2 ตัวนะฮะ title ระหว่างนี้ผมก็จะ add child node เลือก tile map tile map นะ tile map ปึ๊บ new tile set tile set นะฮะ ผมจะไปเอาฉากหลัง ของ sprite tile set เอาฉากหลังของเมืองมาใช้แล้วกันนะครับ เมืองมาใช้ อ่ะ ลากไปปึ๊บ นี่ นะฮะ tile map ผมก็จะเลือก แบบนี้แล้วก็ระบายแบบนี้เลย นี่ ง่ายดีนะครับ แปลกๆเว้ย ต้องแบบนี้วะ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันประมาณนี้เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับก่อนคาเมล่า แล้วผมก็จะระบายช่องข้างบนแบบนี้ ให้มันเป็น สีแบบนี้นะฮะ ข้างล่างนิดหน่อย แบบนี้นะครับ Life Force เนี่ยชื่อเกม จาก title เกมนะฮะ Project Setting นะครับ ไปที่ General ไปที่ Run เลือกเป็น Title แทนแล้วตอนนี้ กด close run ดูก่อนสิ มันสวยไหม นี่ชื่อเกมเป็นแบบนี้ นะครับ press enter to play game Life Force เดี๋ยวเราค่อยมาใส่เสียงใส่เพลงทีหลังนะฮะ โอเค ใส่โค้ดได้ละทีนี้ title ครับ เราจะ add child node ไม่ดิ add script นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ชื่อ script ครับ ชื่อสคริปต์ว่า title กด open create นะครับ create โอเค ฟังก์ชัน ready ไม่รู้ผมไปก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ถ้า input นะครับ dot is key press ครับ เป็น key enter แล้วกัน key enter ถ้าเคาะ enter ปุ๊บ await ก่อนเลย await ครับผม get tree นะครับ dot create เอ๊ะทำไมไม่มา ไป copy มาก็ได้ create timer แปลกดีนะครับ อ๋อ if ต้องเป็น if นะ มีหน้านะมันไม่มา dot create timer นะครับ 0.2 วิ กด enter ปุ๊บ 0.2 วิ time out time out เสร็จนะครับ get tree Change scene to file นะครับ ไฟล์ไหนไฟล์ที่ชื่อว่า level 1 นะครับ ด่านแรกมาถ้าเคาะ enter ปั๊บมันไป level 1 เลย เราค่อยไปทำหน้า story อีกทีทีหลังได้ครับผม ดังนั้นเราลองกด play ดูก่อน enter ครับปุ๊บเข้าเกมเลยเห็นไหมแล้วก็ยิงนี่ครบ นะฮะเข้าเกมยิงครบเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะทำฉากเปลี่ยนซีนง่ายๆนะครับ จากฉาก title ของเราได้ละเนี่ยฉาก title ปุ๊บเข้ามาสคริปต์ปุ๊บเปลี่ยนซีนเคาะ enter 0.2 วิเข้าเกมนะครับ ตรงนี้ นะฮะก็น่าจะง่ายขึ้นอีกแล้วครับผม